สวัสดีครับวันนี้ Boonchot 8 ป๊ะเพื่อน วันประจำวันที่ 17 เมษายน 2565 นะครับผม ครับสวัสดีครับทุกท่าน
ที่เห็นนี่คือเชื้อ Mycobacterium tuberculosis เป็นวัณโรคนะครับ เป็นเชื้อวัณโรคครับ TB ครับ แต่ที่เห็นนี่ Boonchot 8 ได้สร้างเทคนิค การขยายภาพนะครับ ขยายภาพ แทนที่เราจะใช้แต่หัวร้อยนะครับแต่นี้บุญโชติใช้เทคนิคใหม่ ซึ่ง สามารถที่ขยายเพิ่มขึ้น และมองเห็น เชื้อ AFB ซึ่งเป็นเชื้อ AFB ซึ่งย้อมติดสีแดงนะครับเป็น bacilli นะครับเป็นเชื้อ AFB นะครับใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ วันนี้ Boonchot 8 จะพูดถึงเรื่องของ การที่ Boonchot 8 ได้ค้นพบยา AZT ว่าสามารถที่จะ รักษาโรคโควิด -19 ได้เป็นคนแรกของโลก ว่าการที่ ได้มาถึงจุดนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ได้มาแบบว่าง่ายๆนะครับ เพราะว่าการที่ Boonchot 8 มีจินตนาการมาตั้งแต่เล็กๆมีการศึกษาหาความรู้ มีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนและก็ชอบ ตั้งคำถามว่า อะไรอย่างไรที่ไหน และ ที่ไหนอย่างไรอะไรนะครับก็ เป็นหลักการที่ Boonchot 8 คิดมาตั้งแต่เด็กๆนะครับว่า ทำไมอย่างโน้นทำไมอย่างนี้ครับและ สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือ Boonchot 8 ได้ตั้ง จุดหมายที่จะค้นหาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากเย็นยังไง Boonchot 8 ก็จะใช้ สมองมาประมวลแล้วก็ มุ่งไปสู่เข็มที่ ตั้งไว้นะครับ ดังนั้น Boonchot 8 จึง ซึ่งพร้อมด้วยพลัง ความแข็งแกร่งของร่างกาย จึงก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งครับในการที่จะตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาหาความรู้ นะครับ และ ได้ศึกษาศาสตร์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้าน สังคมวิทยามนุษยวิทยาจิตวิทยา ครับตรรกะวิทยาแล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์คือสายเทคนิคการแพทย์นะครับ ซึ่งเรียนสายวิทยาศาสตร์ซึ่ง เป็นสิ่งที่ Boonchot 8 ชอบในการเรียนวิทยาศาสตร์และก็ได้เรียน สาขาศิลปศาสตร์คือสาขาเศรษฐศาสตร์ ก็มันก็เป็นมุมมองที่ ทำให้ Boonchot 8 ได้กว้างขวางในเรื่องความคิดนะครับในการที่ ได้ จนที่ตอนที่เรียนธรรมศาสตร์ Boonchot 8 ก็เข้าไปห้องซาวแท็กนะครับ เข้าห้องซาวแท็กเพื่อฟัง พยายามฟังหลายๆรอบครับฟังจนกระทั่ง เรียกว่า ฟังฝรั่งพูดนะครับว่า ฟังทีแรกก็ไม่เข้าใจครับ พอนานไปนานไปก็ ชักจะ รู้ขึ้นครับแล้วก็ชอบไปดูหนังฝรั่งซึ่ง พากย์เสียงในฟิล์มนะครับก็ มันก็ช่วยในการทำให้ มีความจินตนาการของเราบรรลุไปถึงเป้าได้ครับ และ ดังนั้นการที่ Boonchot 8 ค้นพบ ยาเอสที และก็มาค้นพบ สารที่ ฆ่าโควิด -19 ได้และไม่มนุษย์สามารถสูดดมได้คือยูคาลิปตัส oil นะครับ ทั้งสองอย่างนี้คือเป็นการค้นพบของ Boonchot 8 เป็นคนแรกของโลกนะครับ ยังไม่เคยมีใคร เข้าไปค้นพบ และ Boonchot 8 ก็ได้ ประมวลว่า ศาสตร์ต่างๆ ที่บรรจุไปในYouTube หรือ Google นั้นก็เป็นความรู้ที่มนุษย์ใส่เข้าไปนะครับ แต่การประมวล ผลซึ่งจินตนาการต่างๆนั้นไม่สามารถที่จะ ทางคอมพิวเตอร์หรือว่าทาง หน่วยความจำ ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่สามารถที่จะ มาประมวลได้นอกจากมนุษย์นะครับ ดังนั้น Boonchot 8 จึงคิดว่ามนุษย์เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือมนุษย์ที่รอบรู้ไปทุกสิ่งทุกอย่าง หมายความว่าทั้งทางด้าน ศาสตร์และศิลป์ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน สังคมวิทยาจิตวิทยาปรัชญาอะไรต่างๆพอเราเอาไปถึงแก่นมันแล้วเราก็สามารถที่จะนำเอา ส่วนประกอบ มามุมมองที่กว้างและก็สามารถที่จะ ทะยานทั้งภาษาอังกฤษที่เข้มแข็ง ก็สามารถสืบค้น ที่สิ่งที่คนอื่นที่ไม่รู้นะครับแล้วก็ทะยานไปสู่จุดมุ่งหมาย ดังนั้น Boonchot 8 จึงเป็นผู้ค้นพบคนแรกของโลก ในเรื่องของ AZT ยารักษาโรคโควิด -19 ก่อนใคร แล้วก็มียา สารที่ฆ่าโควิด -19 และสามารถสูดดมได้ ก่อนใครซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอยู่นะครับว่ามีคนที่ซื้อหาไปใช้แล้ว ก็บอกว่าหอมดีนะครับ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ Boonchot 8 กำลังจะบอกทุกคนว่าการที่ มนุษย์เรา จะสามารถที่จะบรรลุไปถึงจุดมุ่งหมาย ที่ค้นพบอะไรต่างๆนะครับจะต้องมีการ สั่งสมความรู้ ทุกศาสตร์นะครับมารวมอยู่ใน คนคนเดียว นะครับคนคนนั้นก็ต้อง สามารถที่จะ เดินไปข้างหน้า ด้วยจุดมุ่งหมายคือการ ค้นพบนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเชื้อชาติไหนไม่ว่าเอเชียไทย จีน ญี่ปุ่นหรือใครก็ตาม ที่ มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นไปข้างหน้าก็จะเป็นแบบ Boonchot 8 นะครับ คือค้นพบ สิ่งที่คนอื่นยังไม่เคยเจอ ซึ่งจะเหนือกว่า พวก ความรู้ทางด้านไอทีหรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะพวกนี้ก็อยู่ในศาสตร์กรอบ กฎเกณฑ์และก็กรอบที่มนุษย์วางไว้นะครับ แต่ Boonchot 8 ก้าวไปสู่สิ่งที่เหนือกว่านั้น ดังนั้น วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง จินตนาการเรื่องของ การค้นพบเรื่องของความ มุ่งมั่นทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่ข้างหน้า สู่จุดหมายที่เหนือกว่า โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเชื้อชาติสีผิวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าฝรั่งจะมาเก่งกว่าเรานะครับ บางครั้ง ถ้าเราถึงจุดมุ่งหมายได้เราอาจจะเหนือกว่าฝรั่งก็ได้ แบบที่ Boonchot 8 ได้ทำมาแล้วและก็ได้ค้นพบว่า ส่วนในเวลาที่ฝรั่งหรือชาวตะวันตก มุ่งเข็มไปทางด้านใน ผลิตวัคซีนนะครับซึ่งเพื่อการค้าเพื่อ ว่าใครจะเก่งกว่ากันนะครับเพื่อที่จะ ผลิตเป็นคนแรกแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ เรียกว่ามองมุ่งไปที่เงินที่มหาศาลนะครับ แต่ในขณะที่ Boonchot 8 มุ่งไปที่จุด ตัวไวรัสนะครับว่าไวรัสทำไม ร้ายกาจอย่างนั้นทำไมทำให้คนตาย ไวรัสโควิด -19 ให้บุญโชคก็ค้นพบว่าไวรัส มีการ เข้าไปในร่างกายของสัตว์แล้วก็จะไปจับกับไมโทคอนเดรียแล้วครับแล้วก็ปี้อยู่ในไมโทคอนเดรียออกมาเป็นแสนๆก๊อปปี้นะครับโดยเทียบเคียงกับไวรัสโรคเอดส์ และ Boonchot 8ก็ได้ใช้หลักตรรกวิทยา คือเทียบเคียงระหว่างไวรัสโรคเอดส์กับโควิด -19 ว่าน่าจะเหมือนกันและผลสุดท้ายมันก็เหมือนกันจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์โรค โควิด -19 ไวรัสตับอักเสบบีไข้หวัดใหญ่ก็คือการก๊อปปี้ตัว จำนวนมาก แล้วทำอันตรายต่อมนุษย์ ครับ อันนั้น และ Boonchot 8ก็ สรุปผลมาว่า ยาต้านไวรัส AZT ก็สามารถที่จะต้านไวรัสได้ทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่ อันนี้เขายังไม่เคยมาใช้ครับไวรัสโรคเอดส์นี่โรคเอดส์ก็ใช้ประจำแล้วก็ไวรัสโควิด -19 ก็มีแพทย์ทางโรงพยาบาลราชวิถีก็ลองใช้ปรากฏว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าก็โดน แบนไปนะครับเพราะว่าฝรั่งเขายังไม่ได้ เขาก็มัวแต่ไปสร้างยาใหม่แล้วก็ เขาก็ยังเร่งผลิตวัคซีนนะครับก็ เป็นนั้นว่าของเราไม่เป็นที่นิยมใน สากล ซึ่งคำว่าสากลก็คือตามฝรั่งนะครับ ตามชาติตะวันตก แต่ Boonchot 8ฉีกออกมาเป็น คนเอเชียนะครับที่สามารถคิด ได้ก่อน ฝรั่งนะครับว่า AZT นี่แหละ ที่ต้องต้านโควิด -19 ได้และก็เป็นผลสำเร็จจริงๆและก็ได้ค้นพบ ยูคาลิปตัส oil ซึ่งยังไม่มีใครในโลกที่ค้นพบว่า ยูคาลิปตัส oil นี้สามารถนำมาใช้ฆ่าโควิดได้แต่ Boonchot 8ก็เจาะลึกลงไปนะครับแล้วก็ จากประสบการณ์ที่เคยใช้ยูคาลิปตัส oil ก็หอมสดชื่น บรรเทาหวัดคัดจมูกนะครับแต่พอเจาะลึกลงไปก็ปรากฏว่าตัวนี้ฆ่าไวรัสได้ ดังนั้น Boonchot 8จึงแนะนำให้ ในรายการ Boonchot 8 ป๊ะเพื่อนในวันที่ 17 เมษายน 2565 ครับ และ หวังว่าทุกท่าน คงจะมีความสุขนะครับ ว่าเรามียาดี นะครับยาที่ Boonchot 8แนะนำไปแล้ว3อย่างนะครับ คือ AZT ฟาวิพิราเวียและยาจีนซึ่งมีตัวหอกับตัวฮอนะครับก็ Boonchot ก็ใบไปแล้วครับ Boonchot 8ก็หาทานกันนะครับ3ตัวนี้ถ้าคนที่ติดโควิดได้รับประทาน ก็ภายใน2วันนะครับ จากขีดเข้มของ ขีดเข้มซึ่งแสดงว่าไวรัส ขีด test นะครับขีดแรกเนี่ยคือขีดเข้ม ก็แสดงว่าไวรัสมีก๊อปปี้น่าจะเป็นแสนแสนก๊อปปี้นะครับ แต่2 วันนะครับก็เหลือขีดเดียวนะครับ อันนั้นเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ Boonchot 8ได้ทำการทดลองมาว่า3ยานี้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับ Boonchot 8 on YouTube and Google Boonchot genius fast 8 มีอยู่อย่างหนึ่งที่ Boonchot 8 ลืมบอกไปว่า Boonchot 8 รักวิชากฎหมายที่สุดเพราะว่า ตอนที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ลงเป็นวิชาเลือกไว้แล้วก็เรียนที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตอน ลง กฎหมายไว้ เก็บได้ ปีหนึ่งนะครับ เป็นพื้นฐานกฎหมายแล้วก็เรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพิ่มเติม ในภาคค่ำนะครับที่ Boonchot 8 ไปเรียน ก็ปรากฏว่า Boonchot 8 ก็หลงไหลในวิชากฎหมายมากเพราะว่า กฎหมายนั้นมันจะมี ข้อที่ น่าสนใจเยอะครับอย่างเช่นกฎศีลธรรมนะครับซึ่งทุกวันนี้ กฎหมาย เริ่มจะเบี่ยงเบนไปจากกฎศีลธรรมนะครับ ดังนั้นตอนที่อาจารย์ท่านสอนกฎศีลธรรม Boonchot 8 ก็จะตั้งใจฟังเป็นพิเศษว่ากฎศีลธรรมนั้นมันมีมาตั้งแต่ยุคโบราณแต่ว่า มันเริ่มเจือจางไปตอนที่ คนบูชาเงินนะครับบูชาเงินมากกว่า พอคนบูชาเงินมากกว่าก็มีการกำหนดกฎหมายที่ โดยคนบางคนนะครับ ที่มีอำนาจก็กำหนดกฎหมายมาซึ่ง ห่างเหินจากศีลธรรมนะครับ แต่คนที่อยู่ ข้างล่างหรือคนทั่วไปก็ต้องรับไป รับข้อกฎหมายซึ่ง มันอาจจะขัดแย้งกับทางศีลธรรมนะครับ แต่ การพิพากษาอะไรต่างๆ ก็จะพูดไปตามกฎหมายนะครับกฎหมายกฎหมายกฎหมาย ซึ่ง Boonchot 8 รักวิชากฎหมายเพราะว่ากฎศีลธรรมเนี่ยครับเป็นกฎที่ Boonchot 8 ต้องการพูดว่า กฎศีลธรรมนั้นถึงแม้ว่าจะแพ้กฎหมาย ที่คนบัญญัติขึ้นมา แต่ กฎศีลธรรมนั้น ยังอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกคนในโลก มนุษย์ที่รัก ศีลธรรม บางครั้งเงิน ลัทธิบูชาเงินก็ทำให้กฎศีลธรรมนั้นเริ่มที่จะ โดนลืมเลือนไปนะครับ ทุกท่านอาจจะหลงไหลในเงินตรานะครับก็อันนั้นก็เป็น สิ่งที่ธรรมดานะครับในโลกยุคปัจจุบันซึ่ง แต่จริงๆแล้วกฎศีลธรรมมันมาก่อนนะครับผมอันนี้ Boonchot 8 ก็พูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่า คือพูดให้ท่านทุกท่านได้คิดว่า บางครั้งเราอาจจะลืมเลือนสิ่งที่ดีๆในอดีตนะครับ ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับผมฉีดนำทางนะครับฉีดนำทางครับฉีดนำทางฉีดนำทางนะครับ ครับผมฉีดนำทางนะครับ นี่ครับยูคาลิปตัส oil นะครับ ฉีดไปทั่วเลยครับ ครับ